สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี FC สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยครับนี่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นไหมเห็นไหม สวัสดีครับวันนี้ผมจะพา FC นะพา FC พาพี่น้องเรา มาดูรถที่ผมประมูลไว้ครับเอาดู ถึงแล้วครับถึงแล้ว นัดส่งกันที่ปั๊มปตท.เขาขับมาจากบุรีรัมย์นะเนี่ย มาดูรถกันครับ เขาขับมาจากบุรีรัมย์นะ รถวิ่งไกลมาให้แล้วอย่างเรียบร้อยเลยทีนี้เอามาดูกันครับ ช่างชาติดูดิอะไรเป็นยังไง ฝากระโปรงฝากระโปรงก็มีหน่อยครับ ดูครับ เป็นยังไง นี่ครับ มาดูเครื่องกันนะครับ เดี๋ยวมาดูเครื่องกันก่อนครับมา วันนี้เดี๋ยวผมจะขับกลับคันหนึ่งนะเพราะว่า ไม่มีคนว่างผมก็เลยออกมากับช่างชาติกับพ่อครับ นี่เครื่องเขาขับมาจากบุรีรัมย์น่าจะเป็นบุรีรัมย์กุญแจพี่สวัสดีครับ ถึงนานแล้วเหรอ
โอ้ยผมมานั่งนี่ตั้งแต่10 โมงเช้าแล้ว
โอ้ยแล้วก็รอคันนี้เนี่ย
รอคันนี้
รอคันนี้ พี่สวัสดีครับ เป็นไงวิ่งมา
วิ่งดีเลยครับมีสายน้ำมันดุดนิดหน่อย
ชิว พวกนี้เดี๋ยวให้ช่างชาติจัดการเอามาดูครับคันนี้เดี๋ยวผมจะขับกลับนะเดี๋ยวผมดูก่อนเอ้ยเป็นไงชึ่งเลยคันนี้เป็นไง
เงียบกริบเลย
เงียบกริบฮะ
แอร์เย็นด้วย
แอร์เย็นด้วยโอ้
แต่พวงไม้เท้าเยอะเฉย
<laughs> เขาเยอะเป็นเรื่องปกติพี่ไม่ใช่ปัญหาขอแค่ เนี่ยเฮียเขาบอกแอร์เย็นเดี๋ยวผมจะขับคันนี้ถ้าแอร์เย็นอ่ะเดี๋ยวผมจะขับคันนี้กลับนะ
แบตเตอรี่เดี๋ยวเอากลับ
อ๋อ
แบตเตอรี่ดี
เดี๋ยว
แบตเตอรี่ดีสตาร์ทติดได้เลยแต่
แบตเตอรี่เอากลับยังไงมันมีลูกข้างหลัง
มีลูก
มันชาร์จไหมอ่ะทีนี้ไอชาติมึงด้วย
ได้สลับครับได้
สลับได้อยู่ไอชาติไปเปลี่ยนแบตเตอรี่เดี๋ยวเฮียเขาจะเอาแบตเตอรี่ลูกนี้มันสงสัยลูกที่ติดอยู่กับรถไม่มีไฟนะครับเขาก็เลยจะเปลี่ยนคันนี้ให้นะครับจะเปลี่ยนลูกนี้ให้
ยังไงครับนี้
เดี๋ยวผมจะเอาเดี๋ยวผมถ่ายปกก่อนแป๊บเดียว <laughs> ถ่ายปกเรียบร้อยแล้ว สองคันนี้ขับมาจากจังหวัดบุรีรัมย์นะขับมาส่งผมที่ สี่แยกบ้านบ่อจากบุรีรัมย์มาแยก บุรีรัมย์มาตรงนี้มากๆไอชาติ จากตัวเมืองบุรีรัมย์มานี่เท่าไหร่200กว่าปะ
ประมาณครับ
200กว่าเนาะนี่ขับมาได้สบายครับแสดงว่าเครื่องผ่านนะ FC เราพี่น้องเราท่านไหนที่ซื้อ2คันนี้ไม่ต้องใส่สไลด์มาขับกลับได้เลยนะผมบอกให้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวรายละเอียดแต่ละคันเดี๋ยวผมพากลับไปดูที่ร้านแต่ตอนนี้ให้ดู วงกว้างก่อนนะครับเนี่ยผมอยู่ที่ปั๊มปตทครับปตทอำเภอ บ้านบ่อมันขึ้นกำมะลาไสไหมเนี่ย ขึ้นแถวบ้านผมแหละ <laughs> ห่างจากร้านผมประมาณสัก8 กิโลหรือ12 กิโลนี่แหละนะฮะตอนนี้นะครับเอาดู ฝาท้ายอ้าวสวยแค่ เป็นรถดูดีอ่ะเป็นรถที่แบบ ไม่ได้อะไรมากมายแต่ไมตี้สวยเลยนะครับไมตี้คันนี้สวยเลยรถตรวจการประมงนะครับของจังหวัดบุรีรัมย์ ไมตี้คันนี้สวยเลยครับอ่ะดู นะฮะ ภายในพี่เข็มขึ้นไหมเนี่ย
ไอ้คันนี้ไม่รู้ผมมันได้ขับแต่อันนี้เข็มขึ้น
เข็มขึ้น
เข็มขึ้น
เครื่องดีแอร์เย็น
เครื่องดีแอร์เย็นครับแต่เวลาเข้าเกียร์เนี่ยน่าจะเป็นลูกปืน
อ๋อไม่ใช่ปัญหาครับตัวนี้
เหยียบปุ๊บมันจะ
อ๋อครับ
แล้วขับไปก็จะหาย
รถจอดมันเป็นอย่างนั้นล่ะเอาโอเครู้เรื่องครับ กำลัง ช่างชาติกำลังจะเปลี่ยนแบตครับ หากุญแจมาเปลี่ยนแบตแล้ว เอาในระหว่างที่รอเขาเปลี่ยนแบตผมพาดู คันนี้ก่อนนะครับ พาดูบิ๊กเอ็มก่อน ภายในค่อนข้างดูดีนะ
เช้าผมใช้ขันอยู่
จอตรงเข็มดีเฉยเลยปกติแล้วเข็มมันจะหงิกงอ <laughs> เข็มมันจะหงิกงอครับปกติแล้วครับแต่ตัวนี้เข็มโอเคครับเป็นเครื่องฝาแดงนะ BD ฝาแดงนะตัวนี้นะฮะ ส่วนคันนี้เป็น 2L2 นะครับ 2L2 Mighty 2L2 นะครับตัวนี้ก็ฝาท้ายสวยค่อนข้างที่จะ คันนี้ตอบโจทย์นะ ตอบโจทย์คันนี้ตอบโจทย์สวยสวยทั้งคันเลยเฮียเขาบอกแอร์เย็นด้วย ภายในอ้าวมีแอร์จริงแฮะ ภายในก็น่าจะถอดไซเรนครับรถนะฮะ เก็บหน่อยทำความสะอาดหน่อยถือว่าดูดีครับราคาก็ เดี๋ยวรู้ครับว่าจะขายเท่าไหร่นะฮะ ผมขอขับไปก่อน อ๋อรถก็มีครับเป็นเรื่องปกติก็มีผุตรงนี้หน่อยนะครับ ผุตรง คนนั่งนะครับนี่
เปิดได้เลย
แต่แอร์เย็นครับแอร์เย็น
เย็นแต่รูมันนั้นไม่ออกรูเดียว
ครับ นี่เรียบร้อยครับเดี๋ยวขับกลับร้านกันแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดที่ร้าน ช่างชาติเปลี่ยนแบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วครับ คันนี้ก็จำได้ไหมใครจำได้ผมเอาไปใช้อะที่ผมประมูลจากไฟฟ้าคันนี้ เนี่ย คันนี้ผมเก็บไว้ครับคันนี้เก็บไว้นะครับ เอาไว้ใช้นะฮะ จดเป็นชื่อผมเรียบร้อยได้ทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะฮะ ส่วน2คันนี้เอกสารก็ พี่เอกสารนานไหมเนี่ย
ไม่นานครับเดี๋ยวผมจัดการให้
ประมาณสัก เดือนหนึ่งได้ไหม
ได้
โอเคเอกสาร
แต่ถ้าได้ก่อนเดี๋ยวผมจัดการให้
เอาได้พี่ก็เดี๋ยวโทรหา เฮียเขาเลยเดี๋ยวจัดการมาหาผม เรียบร้อยตามนั้นอ่ะเดี๋ยวเราขับกลับกันครับผม ไปกันครับ เดี๋ยวเราไปตกแต่งที่บ้านเราหน่อยครับ ไปครับ เดี๋ยวไปตกแต่งนั่นนั่นนี่นี่ครับเดี๋ยวให้ช่างบังทำความสะอาดครับ ผมว่าทำความสะอาดเสร็จสับก็น่าจะดูดีครับรถอ่ะ ก็มีปัญหาเรื่องกึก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 เหมือนพี่เขาบอกครับ ลักษณะนี้ผมว่าไม่ใช่ลูกปืนนะฮะไม่ใช่ลูกปืน เดี๋ยวผมจัดการให้ครับไม่มีปัญหา กึกกึกกึกนี่ครับ รถเยอะอยู่นะเนี่ยก็ ผมขับดูแล้ว น่าจะชุดกดคลัตช์วีคลัตช์ด้วยนะไม่ใช่เฉพาะเกียร์เดี๋ยวยกลงทำใหม่หมดเลยนะครับเนี่ยแต่คัน Big M น่าจะไม่มีปัญหาอะไรเปลี่ยนแค่ไฟท้ายนะครับเปลี่ยนแค่ไฟท้ายตรงนี้ก็น่าจะชิวเลยนะครับคัน Big M เป็นเรื่องธรรมดาครับรถที่เขาใช้งานมานานเนาะอย่าเพิ่งแสบตานะเพราะว่ามันย้อนแสงย้อนพระอาทิตย์อะ <laughs> Big M คันนี้ เดี๋ยว ถึงร้านแล้วก็เดี๋ยวดูระบบเครื่องครับ เดี๋ยวคุยกันว่าผมจะขายเท่าไหร่นะครับ Big M คันนี้นะ ฮะแล้วไมตี้คันนี้เหมือนกันถ้าผม ทำแล้วอะไรแล้วราคาถูกใจ FC เราเล้าใจ FC เราแน่นอนนะครับ ปีนี้ก็คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปแรกของปีนะครับคลิปแรกของปี 2567 นะครับคลิปนี้เป็นคลิปแรกเลยนะฮะ ไป ถึงร้านครับ มาดู Big M กันเลย เฟี้ยวจัดนะครับ จัดประเด็ดเลย Big M power ด้วยนิ่มไหมเนี่ยเดี๋ยวผมหมุนก่อนผมยังไม่ถามช่างชาติเลย โอ้ power นิ่มนะ นิ่มอยู่นะ power ถือว่าได้เลยนะฮะ ถือว่าได้ถือว่าได้เดี๋ยวล้างทำความสะอาดเดี๋ยวล้างทำความสะอาดออกมันก็น่าจะดูดีกว่านี้นะฮะ แล้วมาดูไมตี้นี่อ่ะ ไมตี้ก็ถือว่าเฟี้ยวเหมือนกันนะเนี่ยนะครับ ก็มีข้างหน้านะฮะ ถือว่าเฟี้ยวนะรอบคันนะไมตี้นะครับ ภายในนะครับฝั่งนี้เป็นไรไหม ฝั่งนี้ก็ไม่ได้เสียหายอะไร แอร์ก็ข้างในถือว่าเย็นนะครับ เดี๋ยวเราดูไมตี้กัน จะเปิดกับฝาโปรดชัวร์เปิดได้ยังเนี่ย อ่ะผมพาดู พอดีลูกค้ามาเอาของครับ ช่างชาติก็เลยรีบไปช่วยช่างชัย พ่อมาดันไอ้นี่เปิดให้จะเข้านะพ่อ เดี๋ยวผมหาที่เปิด ผมล้วงหาที่เปิดยังไม่เจอเลยเนี่ย เห็นบ่พ่อเห็นบ่
ใช่ครับ
ครับผม อ๋อครับได้ ขอเวลา2 นาที <laughs> เดี๋ยวถ่ายคลิปกันแป๊บเดียว
อันนี้เป็นว่าไม่หรอครับ
แมนหัวจะเอาขับมานี่ แมนเห็นบ่พ่อ เห็นไหม เดี๋ยวให้ตา ขนาดจะมีแล้วผมบังดู ทำไมมันไม่เห็นเป็นไปได้ไง มันต้องหลบซ่อนอยู่ที่แถวนี้อย่างแน่นอน <laughs> โอ้ย เอา เดี๋ยวให้เขามาเปิดให้ก่อนแล้วค่อยดูกัน เนี่ยลูกค้ามาเอาใบแท็กนะครับ ลูกค้ามาเอาใบแท็กมันเปิดตรงไหนเนี่ยเปิดฝากระโปรงเนี่ย เดี๋ยวผมดูก่อน แค่เปิดฝากระโปรงเนี่ยผมใช้เวลาไป2 นาทีแล้วอ๋อมันอยู่ตรงนี้ โอ้ยก็อยู่ต่ำๆเนาะ มองไม่เห็นน่ะ <laughs> อ๋อ FC เราอย่าเพิ่งเวียนหัวนะ อย่าเพิ่งเวียนหัวนะครับ โอ้โคตรเฟี้ยวเครื่องอ่ะ จุดๆครับจุดๆถ้าไม่แน่จริงขับจาก บุรีรัมย์มาไม่ถึงนี่แน่นอนนะฮะ มันระยะทาง200กว่ากิโลด้วย บุรีรัมย์มากาฬสินธุ์อ่ะ โอเคเดี๋ยวดับไป กุญแจน่ารักจัง โอ้ยลูกกุญแจไหม <laughs> เอามา เฟี้ยวๆ แอร์เย็นเฉยแต่ก็ไม่ได้ถึงกับเย็นฉ่ำ ก็เย็นตามสภาพของรถเก่านะฮะ ภายในด้านหลังของคันนี้นะครับ เอามือเปิดตรงนี้เรียบร้อยนะครับ กระบะหลัง คันนี้สวยมากนะครับกระบะหลังนะสวยแจ่มนะฮะ เอาดู พื้นภายในทำความสะอาดหน่อยมันก็จะดูดีแหละรถอะ สำหรับใครที่ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้ต้องว่าต้องปิ๊งต้องเฟี้ยวต้องแจ่ม คันนี้จะขาย แล้วนะ จะขายแล้วนะครับ มา จะขายแล้วนะครับ บิ๊กเอ็มฝาแดง4ประตูคันนั้น 59,000 ไมตี้4ประตูคันนี้ 55,000 เอามาดิ มารู้เรื่องทีนี้มาครับ รถคันละ50,000กว่าบาทตายแล้วทำไงทีนี้ บิ๊กเอ็มฝาแดง 59,000 ไมตี้ 55,000 เอาทีนี้เอาดิ ราคาแจ่มๆถูกใจแม่ยกกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมดูเรื่องเกียร์ให้นะครับขาย 55,000 คันนี้นะฮะ FC เราพี่น้องเราท่านไหนที่กำลังหารถวิ่งเข้าสวนเข้าไร่นะครับคันนี้เหมาะมากนะครับรถของกรมประมงนะเอกสารรอเหมือนที่พี่เขาบอกเอกสารรอประมาณ1เดือนแต่ผมคิดว่าก็บวกลบหน่อยนะครับ1เดือนอาจจะไม่นี่เท่าไหร่อ้าวโอเค เดี๋ยวผมทำบัญชีรับตังค์กับพี่เขาก่อนครับต่อครับสักนาที2นาทีเมื่อกี้ทำบิลรับตังค์นะครับ 55,000ไมตี้อ่ะบิ๊กเอ็ม 59,000 อ่ะเอาคิดดูดิ มาครับก็คือที่ผมขายรถเนี่ย FC เราพี่น้องเราไม่ต้องถามผมนะว่ารถเกิดปีไหนอะไรยังไง ผมเน้นที่รถขับได้ไหมวิ่งได้ไหมราคาเหมาะสมที่ผมจะขายไหม เนี่ย ฝาแดง หน้าโง่จอตรงนะครับ ฝาแดงหน้าโง่จอตรงนะครับ พวงมาลัย power นะฮะ เขาก็จะขาย 6-7 หมื่นนั่นแหละ แต่ผมขาย 59,000เอาดิ มาดิ แล้วก็มันไม่ได้สวยปิ๊ง ผมบอกตรงๆ แต่ว่าขับได้วิ่งได้ใช้จนลืม ใช้จนลืมไปเลยนะครับ ส่วนคันนั้น 55,000ไมตี้อ่ะ คันนี้ 59,000คันนั้น 55,000เอาคิดดู มันจะเป็นของใคร นี่ยังไม่ได้ล้างเฉยๆนะ ขายแบบเรียวๆ ขายแบบสดๆ ขายแบบไม่ต้องปรุงแต่ง ขายแบบไม่ต้องเฟกขึ้นมานะครับ เอาสดๆแบบนี้เลยที่ผมจะขายนะครับ คันนี้ 59,000เครื่องเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวผมจะให้เขาล้างทำความสะอาดนะ เครื่องห้องเครื่องมันจะไม่เป็นอย่างนี้นะ ก็จะขาวสะอาดเลยแหละ ก็ไม่ไปถึงกับขาวสะอาด ก็จะดูดีอ่ะ ก็จะดูดีนะฮะ เนี่ยนะครับ ถือว่าเก่ง ถ้าไม่เก่งขับมาไม่ถึงนี่นะครับ เขาก็ขับมาแบบเขาส่งคลิปให้ผมดูเป็นระยะระยะ เดี๋ยวผมเอาคลิปที่เขาส่งให้น่ะ ส่งให้ดูด้วยเลย 59,000 55,000 59,000 55,000โอเค เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะฮะ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วย วุฒิชัยอะไหล่ยนต์ วุฒิชัยของถูก ถูกจริงการันตีจากผม วุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะ 0879519226 0956643826 วุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์ชื่อนี้ก็ค่อนข้างที่จะถูกอยู่นะไม่แพงนะ <laughs> 55,000รถอะดูดี4ประตู โอ้ สภาพก็ถือว่าดูดี ไม่ได้สวยปิ๊งสวยว้าวเหมือนอยู่ในเต็นท์แต่ราคานี้มันก็ราคานี้อะไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะโอเค ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมที่เข้ามากดติดตาม ขอบคุณทุกท่านที่เล่าให้พี่น้องเราฟัง ลิ้นรัว <laughs> ขอบพระคุณทุกท่านที่เขาเล่าให้พี่น้องเราฟัง ว่ารถถูกอยู่กับผมมีจริง รถที่ราคาเหมาะสมกับตัวรถอยู่กับผมมีจริง อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ แล้วก็เล่าให้พี่น้องเราฟังนะครับ ขอบพระคุณทุกท่าน ขอบพระคุณทุกท่านมากๆครับ59,000 55,000